และเราก็มาดูไฮไลท์ว่างวดต่อไปวันที่ 1 มิถุนาเขาจะออกหรือไม่ สวัสดีครับ มาพบกับสถิติหวยกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้จะนำสูตรของ KOM19 เดอะซีรี่ส์มานะครับ ก็สูตรนี้ เขาจะหาตัว 3 ตัวบนกับ 2 ตัวบนนะครับ ซึ่ง 3 ตัวบนกับ 2 ตัวบนตัดกัน 2 ตัวก็จะเหมือน 3 ตัวบนนะครับ ก็คือเลขเดียวกันนั่นเองแค่ตัดมาเป็น 2 ตัว เรามาเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 กันเลยนะครับ ก็ เขาจะ เอา 3 ตัวท้ายนะครับ ของรางวัลที่ 1 กับ 2 ตัวล่างนะครับ Enter 3 ตัว ออก แล้วงวดต่อไปก็จะออก 538 538 กับ 73 ปุ๊บ ดูเรามาเช็คกันนะครับ 538 กับ 73 538 73ก็คืออันนี้ล่างนะครับ แต่มันไปออกบนก็ถือว่า ได้นะครับ ถ้าคนจะเล่นน่าจะเล่นบนล่างไปด้วยกัน จากนั้นเราก็มาดูพิสูจน์กันเดือน มีนาและงวด 16 เขาจะเข้าหรือไม่ ลองดูครับ 538 แล้วก็ 73 งวดต่อไปเข้าอะไรเอ่ย 538 4 422 แล้วก็ 19ปุ๊บ เหมือนกันครับ งวดนี้คือเขา ถูกแค่ 2 ตัวเท่านั้น 2 ตัวบน ก็ถูกครับผม แทงก็ถูกเริ่มมาแล้ว 2 ตัวบน งวดนี้เข้านะครับ ต่อไปมาดู 1 เมษา 1 เมษาคือ 270 กับ 05 05 งวดต่อไปจะออกเป็น 787 แล้วก็ 78756 เห็นไหมครับ โอ้เริ่มตรงแล้วครับ เข้า 3 ตัวเป๊ะๆนะครับ เลขที่เขาให้มาก็คือจะมีอยู่ นะครับ ก็ 787 เข้านะครับ ถือว่าเข้า ต่อไป งวดต่อไป Value 787 272 18 272 18ปุ๊บโอ้โห ถือว่าเข้านะครับ7856เข้า2ตัวบน272แม่นนะครับเนี่ยแม่นนะครับเนี่ย ต่อไปงวดต่อไป579 579 14โอ้ แม่นนะครับแม่นนะครับ และเราก็มาดูไฮไลท์ว่างวดต่อไปวันที่1มิถุนาเขาจะออกหรือไม่ เขาจะเข้าอีกหรือไม่เรามาดูปุ๊บ เลขที่เขาให้มาก็คือ นี่นะครับ เลขที่เขาคิดได้ก็คือสามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็สรุปจาก KOM19 เดอะซีรีส์มาให้ดูนะครับเป็นไฟล์ Excel สามารถเข้าไปดูช่อง YouTube ของเขาได้ครับมีหลายคลิปมาก ขอบคุณครับ